สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะวันนี้เรามีข่าวการซื้อขายที่ค่อนข้างจะเข้มข้นสำหรับเชลซีมาฝากทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังครับเรื่องราวของคริสเตียนพูลิซิชแล้วก็ข่าวล่าสุดของมอยเซสไคเซโดนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ใครที่ทำงานแล้วก็ช่วงบ่ายรู้สึกง่วงนะฮะ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ จะได้ติดตามข่าวสารหรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจในนั้นได้เลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ก็มีโปรแรงท้าฝนครับ กับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันครับ หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ข่าวที่น่าสนใจนะฮะ ก็เริ่มกันที่แสดงความยินดีกับทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ ที่เอาชนะโปรตุเกสไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งเลวายโควิลแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ทีมชาติอังกฤษเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือมิเคโลมูดริกครับก็ลงเล่นให้กับยูเครนเช่นกันนะฮะ แล้วก็ยูเครนเนี่ยก็เอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ครับหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้ว ทางโปเชติโน่จะเริ่มงานเมื่อไหร่นะครับ เมื่อวานนี้เลียมทูมี่ครับจาก The Athletic รายงานว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของเชลซีเนี่ยได้รับคำสั่งให้กลับมาที่คอปแฮมในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันนี้นะครับ เพื่อเริ่มปรีซีซั่นภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอโปเชติโน่นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้เล่นที่มาเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกผู้เล่นดาวรุ่งหรือว่าผู้เล่นที่ไม่ได้มีภารกิจอะไรนะครับ อาจจะเป็นพวกนักเตะอย่างลุยส์ฮอลล์นะครับ หรือว่านักเตะที่เป็นดาวรุ่งอย่างเงี้ยฮะอาจจะถูกเรียกมาก่อนนะครับ ขณะที่แมตต์ลอเนี่ยก็รายงานครับบอกว่าเคซุสเปเรสครับปกติจะมาถึงสนามฝึกซ้อมเวลา เจ็ดโมงครึ่งและหลังจากรับประทานอาหารเช้าเนี่ยจะมีการพบปะกับมาริโซโปเชติโนหลังจากนั้นเนี่ยจะจัดการประชุมทางการแพทย์ครับในเวลา เก้าโมงที่ห้องทำงานครับ ซึ่งจะมีการพูดคุยและก็ปรับเปลี่ยนแผนสำหรับผู้เล่นแต่ละคนทุกวันนะครับ โปรแกรมฝึกซ้อมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นสำหรับกลุ่มแต่สำหรับทุกคนนะครับ นี่คือเบื้องต้นในการทำงานของทางมาริโซโปเชติโน่ฮะสังเกตไหมว่าค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้แต่งตั้งคริสฮิลครับเป็นแพทย์ประจำทีมชุดใหญ่ครับโดยฮิลช์เนี่ยทำงานภายใต้การคุมทีมของโปเชตติโน่ที่สเปอร์มาก่อนแล้วก็เจ้าตัวก็เคยทำงานที่เชลซีมาก่อนแล้วด้วยนะครับก็แฟนเชลซีบอกอยากจะเปลี่ยนแปลงทีมแพทย์ทำไมนักเตะเจ็บเยอะนี่ฮะได้แล้วฮะคริสฮิลครับกลับมาทำงานกับทีมอีกครั้งนะครับขณะเดียวกันครับทีมเครือข่ายเชลซีอย่างสตราบูครับล่าสุดก็เป็น Official ครับประกาศแต่งตั้งปาติกเวร่าขึ้นคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนข่าวซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่นะฮะฝั่งของโรมาโน่ครับรายงานว่ามีผู้เล่นอีกสิบคนครับที่คาดว่าน่าจะย้ายออกจากเชลซีในเดือนกรกฎาคมนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบยืมตัวหรือแบบการย้ายถาวรนะครับสิบคนมีใครบ้างนะครับมีเทรโวชาโลบาครับมาลองซาฮาคิมซีเยกคริสเตียนพูลิซิชเปียร์มริกโอบาเมยองเซซาเรคาซาเดนะครับคาซาเดนี่อาจจะเป็นยืมนะฮะบาบารามานครับเซซ่าอัสปลิเกตาคารามัสซันโอดอยนี่คือชื่อนักเตะบางส่วนนะครับที่จะโดนโละออกจากทีมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าแฟนเชลซีติดตามข่าวมาเนี่ยก็ฟังจากรายชื่อก็น่าจะรู้ครับว่าใครโดนปล่อยยืมหรือว่าใครจะโดนปล่อยถาวรนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานครับว่าอัสปลิเกตาเนี่ยจะเซ็นสัญญาสองปีกับแอตเลติโกมาดริดในสัปดาห์หน้านะครับ นอกจากนี้ครับโรมาโน่ก็บอกว่าเทรโวชาโลบาเนี่ยเปิดกว้างในเรื่องของการย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพราะเขาต้องการไปเล่นฟุตบอลยูโรในปีหน้าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าจะมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาหรือไม่นะครับ ก็ข่าวชาโลบาเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยแล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็ก่อนหน้านี้มีแค่อินเตอร์มิลานครับแล้วก็นานแล้วด้วยนะฮะสักพักที่เหลือนี่ก็เงียบเลยนะฮะไม่มีทีมไหนที่สนใจชาโลบานะครับ ขณะที่ข่าวของมอยเซสไคเซโดเมื่อวานนี้มีอัปเดตตอนผมไลฟ์สดประมาณสัก ช่วง สี่ห้า ทุ่มนะครับก็บอกว่าเชลซีและไบรตันเนี่ยกำลังคุยกันเรื่องมอยเซสไคเซโดเพื่อเซ็นสัญญากันในสัปดาห์หน้าเชลซีเนี่ยจะให้ความสำคัญกับดีลนี้ครับพวกเขาไม่ต้องการการเจรจาที่ยืดเยื้อและยาวนานนะครับ ซึ่งข่าวเนี่ยบอกว่าน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะสำหรับทางด้านของมอยเซสไคเซโดซึ่งน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ยังรายงานว่าเชลซีเนี่ยยังคงจับตาดูโรเมโอลาเวียแต่มอยเซสไคเซโดเนี่ยมีความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเจรจากับลาเวียเช่นกันนะครับในขณะที่อาร์เซนอลต้องการขายโทมัสปาเตและกรานิตชาก้าออกจากทีมนะครับแหมลิเวอร์พูลนี่เมื่อวานเพิ่งเปิดตัวทางโดมินิกโซบอสไลครับโอ้โหล่าสุดนี้สนใจโรเมโอลาเวียอีกนะครับ ส่วนฝั่งของตุโต้โมคาโต้ครับรายงานว่าการเจรจาระหว่างเชลซีและเอซีมิลานในดีลของคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงค่าตัวกันได้แล้วนะครับหลังจากนักเตะเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวได้แล้วนะครับ ซึ่งฝั่งของเดวิดออนสตีนเนี่ยก็รายงานเมื่อช่วงเช้าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่ามิลานยื่นข้อเสนอครั้งแรกกับดีลพูลิซิชให้เชลซีพิจารณาแล้วนะครับเป็นจำนวนเงินสิบสี่ล้านปอนด์ซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยตกลงกันได้แล้วนะครับซึ่งสิบสี่ล้านปอนด์เนี่ยประมาณยี่สิบล้านปอนด์ยี่สิบล้านยูโรนะครับก็เชื่อว่าเชลซีอาจจะปฏิเสธได้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวกับโอลิมปิกลียงด้วยนะครับเมื่อเช้าในข่าวลียงเหมือนเชลซีอยากได้ค่าตัวที่มากกว่ายี่สิบห้าล้านยูโรพูดง่ายๆว่าเชลซีอยากได้ค่าตัวพูลิซิชมากกว่ายี่สิบล้านปอนด์ ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวสิบสี่ล้านเนี่ยมีแววว่าอาจจะโดนปฏิเสธนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานครับบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยคาดว่าจะเจรจากับเชลซีอีกครั้งในสัปดาห์หน้าเพื่อบรรลุข้อตกลงกับโรเมลูลูคาคูนะครับที่บอกว่าเป็นสัปดาห์หน้านะฮะคุณฟังครับเพราะว่า เขาเนี่ยเพิ่งปล่อยมาโซโลโบรโซวิชก็อาจจะใช้เงินจากโบรโซวิชเนี่ยในการดึงลูคาคูนะครับ นอกจากนี้ครับคอเรเล่เดโลสปอร์ตครับตีไว้เป็นลือไว้ก่อนนะบอกว่ายูเว่ปฏิเสธข้อเสนอแรกของเชลซีที่หกสิบล้านยูโรในดีลของดูซานวลาโฮวิชครับซึ่งตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่ายูเว่ต้องการมากกว่าเจ็ดสิบล้านยูโรแต่อยากจะบอกงี้ที่ว่าจะเป็นลือเนี่ยเพราะว่ามีสื่ออย่างคอเรเล่เดโลสปอร์ตรายงานเจ้าเดียวนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเชลซีอาจจะไม่ได้ยื่นข้อเสนอจริงๆก็ได้นะครับ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าเชลซีจับตาดูสถานการณ์ของเรยานเชอร์กี้ครับ เป็นปีกนะฮะดาวรุ่งของโอลิมปิกลียงในเวลานี้โดยหวังจะดึงตัวมาทดแทนเมสันเมาท์ที่ย้ายออกไปครับแล้วก็นักเตะเนี่ยน่าจะเป็นสไตล์ที่โปเชติโน่ชื่นชอบนะครับ ซึ่งผมบอกเหมือนเดิมฮะแพงแน่ครับเรยานเชอร์กี้แล้วก็ ตีไว้เบื้องต้นว่าอาจจะเป็นลือนะฮะ ขณะที่สื่อในโปรตุเกสรายงานว่ายังมีความเป็นไปได้ที่เชลซีจะเซ็นสัญญากับดิโอโก้คอสตาโดยเหลือแค่การตกลงกันว่าเชลซีจะยอมจ่ายเงินเจ็ดสิบห้าล้านยูโรเป็นค่าตัวหรือไม่นะครับข่าวนี้ก็ย้อนแย้งกับข่าวเมื่อประมาณสัก สี่ห้า วันที่แล้วที่มีรายงานนะฮะว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ทุ่มเงินเกินหกสิบล้านยูโรสำหรับผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นข่าวนี้ครับทุกท่านตีไว้เป็นลือได้เลยนะฮะ ขณะที่เบนจาคอบรายงานว่าดีลของฮากิมซีเยกกับทีมอัลนัสเซอร์เนี่ยยังไม่ได้ถอนตัวเต็มรูปแบบนะครับพวกเขาพร้อมจะลดข้อเรียกร้องต่างๆในสัญญาก่อนหน้านี้เพื่อให้การย้ายทีมเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับซึ่งก็คาดว่านะฮะคาดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะตกลงกันได้นะสำหรับซีเยกนะฮะก่อนหน้านี้ดีลล่มเพราะว่าตรวจร่างกายไม่ผ่านนะครับ ขณะเดียวกันครับโรมาโน่ก็รายงานว่าเชลซีชื่นชมในตัวของดูซันวลาฮูวิชครับแต่ยังไม่มีการเจรจาใดๆนะฮะสังเกตไหมฮะว่าโรมาโน่กับคอริเล่เดโลสปอร์ตในรายงานคนละทิศทางเลยนะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ยังรายงานว่าอังเดรโอนาน่าแล้วก็ไมค์เมยองเนี่ยแพงเกินไปสำหรับเชลซีครับโดยทีมกำลังมองหาผู้รักษาประตูสำรองที่สามารถช่วยเกป้าในการ rotation ได้ซึ่งตอนนี้ข่าวประตูสำรองเนี่ยต้องใช้คำว่าเงียบกริบเลยนะครับไม่มีข่าวอะไรเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับโรมาโน่ก็ออกมาพูดใน YouTube ครับเขาบอกว่าผมคิดว่าฟลอเรียนเวียตของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไป ขณะเดียวกันเชลซีก็ทราบถึงเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของกาบี้เวก้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มีคนสงสัยว่าเอ๊ะฟลอเรียนเวียตจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะฮะสำหรับฟลอเรียนเวียตนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มี ทางด้านของไลป์ซิกยืนยันครับว่ายอสโก กวาดิโอเนี่ยต้องการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากๆนะฮะสำหรับยอสโก กวาดิโอนะครับที่เหลือก็เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับข่าวล่าสุดเมื่อเช้าคือลียงยื่นยี่สิบห้าล้านยูโรหวังดึงคริสเตียนพูลิซิชนะครับนี่คือข่าวหลักๆนะฮะที่นำมาฝากกันนะครับในช่วงของ Blues Today เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมครับติดตามได้ในเพจของปาล์มสามบาทห้าบาทแต่ข่าวล่าสุดเมื่อเช้าคือข่าวของพูลิซิชนะครับเวลาประมาณสักตีห้ากว่าๆหกโมงนะฮะก็มาจากเดวิดออนสตีนนะฮะก็คือลียงกับพูลิซิชนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ